ดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำข้าวผัดปูค่ะแบบคลีนคลีนกันกับข้าวหอมสีนิลค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราก่อนค่ะ ของเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเริ่มทำข้าวผัดปูกันนะคะโดยขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องเผากระทะให้ขึ้นไฟร้อนๆเลยนะคะ ให้ขึ้นไฟเลยนะคะแล้วถึงจะทำการผัดข้าวผัดเพื่อที่จะไม่ได้ติดกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันน้อยที่สุดค่ะ พอขึ้นควันในลักษณะอย่างนี้เราใส่น้ำมันเลยค่ะ และหรี่ไฟให้เป็นไฟกลางนะคะ เดี๋ยว ให้เหลืองนะ ใช้เวลาช่วงนี้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ตอกไข่ทีละฟองค่ะ ซึ่งเราจะใช้ไข่จำนวน2ฟองนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราขยี้ไข่กันค่ะ ขยี้ไข่นะคะให้ไข่พอไม่ต้องสุกมากนะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราใส่ข้าวสีนิลลงไปเลยนะคะที่ค้างคืนนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ตลบอย่างนี้นะถ้าเกิดใครไม่มีแรงนะคะเป็นผู้หญิงจะไม่ค่อยมีแรงเนาะเรื่องนี้นะ ตลบนะคะ ไข่กับข้าวให้เข้ากันเลย ตลบให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะข้าวจะร่วนสวยแล้วก็ไม่ติดกระทะเลยนะคะ นั้นค่ะให้ใส่ต้นหอมไปค่ะที่เราซอยไว้เนาะ ปูค่ะ เห็นไหมปูเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินข้าวผัดปูนะคะ ส่วนตัวแอดมินก็ชอบกิน มีความรู้สึกไปซื้อเขาแล้วแบบไม่อร่อยข้าว นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะปรุงรสกันค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสอีกนิดหน่อยนะคะ ใช้เป็นของคีโตนะคะแทนความหวานค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะนี่นะคะแค่นี้เราก็ได้ข้าวผัดปูแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เห็นไหม เราจะได้ข้าวผัดปูที่แสนอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดปูนะคะ กับข้าวสีนิลแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ